สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แมวนะคะ เดินทางไปที่เมือง valais นะคะ ดูสิคะแมวไปไหนคะ ไปทำอะไรคะทำไมของมันเยอะแยะมากมายแบบนี้ รถไฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่รัฐ valais ค่ะ วันนี้เป็นทริปเยี่ยมญาติค่ะท่านผู้ชมค่ะ Let's we go ทำอะไรคะ อุ้ย ทำอะไรอะคะ ใครตด ใครตด
Baba.
ป้าป้าตด
Dai.
ไม่ใช่ป้าป้า ใครตด
Mama.
ไม่ใช่มาม่าใครตด ใครตด
Junior.
จีเนียวเหรอ จีเนียวตดเหรอ
Ma. Ma.
อ่ะตอนนี้เราตดไหม
Mother.
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ รัฐ valais นะคะ อ้าว มีไหนแล้วว่าอ้ายทำอะไรอยู่ตรงนั้นคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูวิวสิคะ มาเป็นคุณแม่นะคะ สัก 3-4 วันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ พี่สาวแสนสวยนะคะ แห่งเมือง valais อันนี้อะไรคะ ให้น้อง
อันนี้ เอาไปตัดผักค่ะน้องแมว
หรือว่าให้น้องใส่ขนมจีนค่ะ
ไม่ใช่ให้น้องแมวเอาไปตัดผัก
โอเคค่ะ แล้วดูที่สิคะท่านผู้ชมค่ะ ดูนี้ก่อน
เดือด
ดูนี้ก่อน ดูนี้ก่อนดูความ
เดือดพรกพรักเลยค่ะ
แบบว่า ดูความทีน ดูความทีนของเรานะคะเดี๋ยววันนี้
ต้องทำไว้รอเดี๋ยวเดินทางมาเหนื่อยแล้วก็จะได้แบบ จะได้กินเลยค่ะ
นี่ค่ะความทีนค่ะ เดี๋ยวเราไปกินทีนกันเลยนะคะ ไปนั่งในสวนนะคะแม่ปะ
อุ๊ยเดี๋ยวแม่ว่าเอาไอ้นี่ดีกว่าเอาอันนี้ตักใส่ถ้วยไปเนาะหรือถ้ายกไปทั้งหมดมันจะหนักเกินไป
ยกได้นะคะ
<laughs> มันทำแจกชาวบ้านเลยอะ
เยอะมา
หม้อมันเริ่ม
ก อย่าจิ้งจ่องสิคะ เผ็ดไหมคะ อือหือ
อันนี้ของอัญญานะคะ
นั่น นั่นอันนี้เพ
อันนี้มันเผ็ดมากอุ้ยหมาม่าลืมเอาน้ำปลาอัญญาไปเอาน้ำปลาได้ไหมคะ
โอเผ็ดค่ะ
น้ำปลามานะคะ
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
ตัวนั้นแม่มัว
อะไรลูกแมงวันนี่ไงแมงวันเนี่ยมันบินบินอยู่เนี่ยอัญญาต้องไล่มันนะคะ อยู่ตรงไหนมันไปแล้วค่ะลูก
เนี่ยวิวแบบเนี้ยนั่งกินแบบนี้อ๋อ เวลาที่แมวมาที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะเหมือนมาเยี่ยมญาติจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า มาอยู่กับเด็กมาอยู่กับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความสุขมากนะคะ แล้วก็ที่มีความสุขมากไปกว่านั้นนะคะก็คือผักผลไม้นะคะ พื้นบ้านนะคะ ที่เราสามารถหาเก็บกินนะคะ ได้ตามอำเภอใจแบบนี้นะคะ ไหนใครชอบราสเบอร์รี่บ้าง แม่นี่เขาเรียกว่าราสเบอร์รี่ใช่ไหมคะ ราสเบอร์รี่สีแดงค่ะ ใครชอบบ้างไหมคะ แม้ว่าชอบมาก ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะแบบออกหวานๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาจะออกแบบอมเปรี้ยว อย่างเงี้ยค่ะเขาจะออกอมเปรี้ยวค่ะท่านผู้ชม แล้ว บางคนนะคะ ก็จะชอบแบบเพื่อนแม่คนไทยนะ หลายคนที่มาเที่ยวเขาชอบแบบนี้ เขาบอกว่าแบบนี้ เอาจิ้มกับพริกเกลืออร่อย ก็ออกเปรี้ยวๆเลย แบบนี้เนาะ ใครชอบผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะก็ คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าใครชอบอะไรนะคะเบอร์รี่เชอร์รี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อะไรต่างๆนานานะคะส่วนตัวแมวเนี่ยคือชอบทุกอย่างเลยจ้า เด็กๆเรียกร้องให้ จีเหนียวนะคะให้พี่แมวนะคะไปเล่นน้ำด้วยนะคะแต่ตอนนี้พี่แมวกำลังแบบเริงร่านะคะมีความสุขนะคะนี่ ปุ๊บ ดูสิคะ สดๆเลยค่ะทุกคน คือกินเชอร์รี่ไปด้วยนะคะแล้วก็ชมวิวแบบนี้ไปด้วยนะคะดูสิคะ ฟินมาก อันนี้คือ Weekend Vibes เป็นอะไรที่ชิลมากค่ะที่นี่รัฐ valais นะคะ แม้ว่าจะอยู่ที่นี่อีกประมาณสัก3 วันนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแมวจะทำอะไรกับเด็กๆบ้างนะคะเป็นกิจกรรมที่แบบทำกับพี่สาวนะคะแล้วก็ทำกับ พี่ชายที่นี่นะคะ เด็กๆก็ เห็นไหมคะ กางเต็นท์เล่นน้ำนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของราสเบอร์รี่นะคะขออนุญาตกินนะ กรอบมาก อีกฝั่งของราสเบอร์รี่นะคะ ก็เป็นสวนผักแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ดอกอะไรมาไม่รู้เหมือนกัน อันนี้สาระแหน่นะคะ ใบสาระแหน่เธอนะคะแล้วก็ เสียงจิ้งหรีดจักจั่นเรไรนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็น ฟักทองนะคะโอ้โหยอดสวยมากเลยค่ะ อยากจะ แกงมะนอมแก้วอยากจะแกงยอดฟักทองค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ สวยมากเลยอะ ผักต่างๆนะคะ อันนี้ผักกะหล่ำนะคะ กะหล่ำม่วงนะคะ ถั่วใช่ไหมคะแมวก็ไม่ใช่ผู้รู้นะคะน่าจะเป็นต้นถั่วเนาะแล้วอันนี้ก็เป็นถั่วลันเตาป่ะคะ นี่เป็นถั่วลันเตาไหมอะคะ ใช่เปล่าเอ่ย น่ากินนะน่าพูดตรงๆว่าน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้เป็นชิกินี่นะคะนี่ชิกินี่นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ ชิกินี่ของเรา อันนี้เป็นชิกินี่เด็กๆนะคะอันนี้เป็นชิกินี่ ใหญ่แล้วนะคะ อาทิตย์นี้นะคะแมวก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะทุกคนค่ะถ้ายังไงก็ ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวแมวทำกิจกรรมอะไรนะคะทำอาหารไปเดินเล่นเดินเขาอะไรยังไงแล้วนะคะเดี๋ยวแมวจะมาอัปเดตกับทุกๆคนต่อไปนะคะ วันนี้เนี่ยอาดี้ ยังไม่มานะคะ อาดี้เขาจะตามแมวมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปกันนะคะไปค่ะเด็กๆเล่นน้ำกันค่ะ จากลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาเล่นน้ำด้วยกัน
เล่นน้ำด้วยกันนะคะ อ่ะโอเคค่ะป่ะเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนะคะ บ๊ายบาย โอ้วิวนี้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ